Promotion Giff Club ประจำเดือนธันวาคม Meridian Olive Virgin Age Body White สี่ร้อย คะแนนบวก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท Astaxanthin Facial Cream ห้าร้อย คะแนนบวก สองร้อยห้าสิบ บาท เวมาริน Drink ห้าร้อย คะแนนบวก สามร้อยยี่สิบห้า บาท Meridian Olive Virgin Age Ultra White ห้าร้อย คะแนนบวก สองร้อยยี่สิบ บาท กรัมลัสบูเต้ Ultra ยู วี Block ห้าร้อย คะแนนบวก สองร้อยสามสิบสอง บาท กรัมลัสบูเต้ Intensive Regenerate Cream แปดร้อย คะแนนบวก สามร้อยหกสิบ บาท Astaxanthin Body Lotion สองร้อย คะแนนบวก เก้าสิบเก้า บาท คอลลาเจนแม็กซ์ ห้าร้อย คะแนนบวก สองร้อยสี่สิบ บาท ซุปเปอร์วิตามิน อี หนึ่งพัน คะแนนบวก สามร้อยห้าสิบสอง บาท โซยาเวย์โปรตีน หนึ่งพัน คะแนนบวก สามร้อยสี่ บาท กรัมลัสบูเต้ Ultra Lift Facial Serum สี่ร้อย คะแนนบวก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท Astaxanthin ชนิดเม็ด ห้าร้อย คะแนนบวก สองร้อยหกสิบห้า บาท Crystalline Makeup Set ห้าร้อย คะแนนบวก สี่ร้อยแปดสิบ บาท Secret White Body Lotion หกร้อย คะแนนบวก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท น้ำมันปลา สี่ เอ็กซ์ สามสิบ แคปซูล ห้าร้อย คะแนนบวก สองร้อยสี่สิบแปด บาท ครีมอาบน้ำ Aloe Fresh สองร้อย คะแนนบวก แปดสิบแปด บาท เจลอาบน้ำทับทิมกรานาดา สี่ร้อย คะแนนบวก หนึ่งร้อยสี่ บาท น้ำยาปรับผ้านุ่มไบรท์กลิ่นโรแมนซ์ ห้าร้อย คะแนนบวก แปดสิบแปด บาท โลชั่นถนอมผิวเซนเทล่า ห้าร้อย คะแนนบวก เก้าสิบเก้า บาท เครื่องดื่มวีดกราส สองร้อย คะแนนบวก หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท Mineral Essence สองร้อย คะแนนบวก เก้าสิบเก้า บาท นูทริแฟกพลัส ห้าร้อย คะแนนบวก สองร้อยสิบห้า บาท ผงซักฟอกไบรท์ซิลเวอร์นาโน ห้าร้อย คะแนนบวก สามร้อยสิบสอง บาท ยาสีฟันไบโอเฮอร์บัลพรีเมียมไวท์เทนนิ่ง สี่ร้อย คะแนนบวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท ชุดไส้กรองเซฟพลัสอัลคาไลน์ สองพัน คะแนนบวก หนึ่งพันหกสิบสี่ บาท Meridian Olive Hair and Body Rich Oil ห้าร้อย คะแนนบวก สองร้อยยี่สิบ บาท กลามลัสบูเต้ Deep Cleansing Oil ห้าร้อย คะแนนบวก สามร้อยเก้าสิบสอง บาท แกรนเดอร์ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนบวก ห้าร้อยหกสิบ บาท